เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับห่างเหินไปนานนะครับผมนะครับวันนี้เรากลับมาเล่น Minecraft Mutant นะครับอยู่กับแดนอยู่กับพี่เฟิร์สนะวันนี้นะครับเราจะพาทุกคนไปดู
อืม
โบ๊ทชาวไร่เฟิร์สชาวนา
ดูอะไร
แล้วก็แดนชาวสวนครับพาไปดูสวนของเราไร่ของเรา นะครับ
สวนสวนนี่ทีมไหนวะ
สวนสวนสวน
ฮะ
นาวีวะ
สวนนี่หน้าสวนสวนหน้าพี่อ่ะถ้าพี่ยังไม่เลิกเล่น
สวนที่หน้า
นี่นี่นี่สวนอย่างงี้ใช่ไหมหันมาหันมานี่เนี่ยสวนอย่างเงี้ยสวนอย่างเงี้ย
นี่นะสวนอย่างเงี้ย
สวนอย่างเงี้ย
นะครับก็นี่นะครับอันนี้เป็นนาปิงนะครับอีกฝั่งหนึ่งเป็นนาปังนะครับ
นาปิงเนี่ย
<laughs> นาปิงคือนาปรัง
นาปรัง นาปังนา
เออ
แล้วนั้นนาอะไรนาแดน
นะ
เออ
โอ้ย
ทำเยี่ยมเลย
เอาละครับก็วันนี้เรากลับมาอยู่กับ part ที่สามไม่เป็น part ที่สามป่ะ part ที่สามเนาะ เราอาจจะลง
ของพี่ part สองว่ะ
เราอาจจะลงลงลงช้ากันไป ไปบ้างนะครับแต่เราก็กลับมาเล่นกันเพราะบางทีแบบเราไปติดเกมอื่นกันนะครับก็ขอโทษเปิดทำไมวะมันยังไม่มีอะไรเลยนะครับเราก็
เอานี่เขาเรียกยุ้งสางยุ้งฉางอ่ะเออ
ยุงฉางอะไรวะ
รู้จักเปล่า
พี่เก็บหญ้าเถอะมันยุงชงยุงฉางอะไรก็ไม่รู้ มาครับ
เก็บข้าวก่อน
เก็บข้าวเก็บข้าวครับ
พี่ดูหนังจีนมากไปเปล่าวะ
เอ
<coughs> ดูจริงจัง
อ
เฮ้ยเขาเรียกยุ้งฉางจริงๆ
ฮะ
ยุงฉาง
ภาษาไทยนี่แหละ
ยุงฉางแปลว่าอะไรพี่
แปลว่าที่เก็บข้าว
อ๋อ
อ๋อนึกว่าจะยุงแบบยุง
เออ
เดี๋ยว
ช้างไงไอ้แบบจะเล่นมุกยุงอีกอ่ะไม่เอาดีกว่า
ที่เก็บข้าวคน
ไม่ไม่ไม่ใช่ยุงแล้วไม่ใช่ยุง
ที่เก็บข้าวช่วยปลูกเม็ดด้วยดิเว้ยผมต้องมานั่งปลูกคนเดียวเนี่ย
เดี๋ยวดิ
ฮะฮะ
ทำทำทีละ process
เก็บข้าวปลูกเม็ดเออเออถูกแล้วถูกแล้ว
เย็ด
ถูกแล้วถูกแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เก็บข้าวปลูกต้นบ้างไอ้บ้าอะ
เอาเอาเอากี่หลุมเนี่ยเอา เอากี่หลุมเอากี่หลุม
ใครเป็นบ่อ
ไล่นี้เอากี่หลุม
เอาแดนหลุดเว้ย
หลุดนานละไม่ใช่แล้วหรอกช่วงนี้คอมไม่ค่อยดี
ข้ออ้างนะผู้ชมนะฮะ
ไม่หรอก
คอมไม่ค่อยดีอะ เรียกตำรวจมาจับอะ
ปกติ ปกติต้องขายก๋วยเตี๋ยวด้วยไงแล้วแบบเอาคอมไปเล่นด้วยแล้วแม่งตกบ่อก๋วยเตี๋ยวนั่นแหละ
จำไว้นะฮะแดนใคร
ฮะมันตกยังไงวะมันตกท่าไหนวะ
มันสอบไม่ผ่านไงพี่
ก็ตกบ่อก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
มันสอบไม่ผ่านไงพี่มันเลยตก มันไม่ยอมอ่านหนังสือไม่ยอมไม่
อ๋อโอเคโอเค
อ๋อ
ยอมตั้งใจเรียนคะแนนไม่ครบอะไรเงี้ยพี่
มุกพี่ล้ำมากพี่ล้ำกว่าปัญญาคนปกติจะคิดได้
นะ เฮ้ยคนบอก
ไม่หรอก
ล้ำ
แม่งปัญญาอ่อน
ผมว่า
<laughs> พี่
ผมว่าคนในนี้ก็ปัญญาอ่อน
ผมมาตั้งนาน
ปัญญาอ่อนกันหมดนะพี่
เออก็เรื่องมึงกูไม่เกี่ยว
เออ เกี่ยวเกี่ยว
<laughs>
พี่พี่ก็เกี่ยว
เอ้ยไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
พี่วิน
เกี่ยว
ดึงข้าวอยู่ไม่เกี่ยวไม่ได้
พี่วินเราไปอยู่กันสองคนเถอะ
ข้าวอะไรเขาไม่ได้เกี่ยวข้าว
เกี่ยว
เกี่ยววะล่ะ
เออไม่ได้เกี่ยวข้าวดึงข้าวอยู่ตอนนี้
เกี่ยวปะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
พี่โตมาได้ไงพี่แบบปัญญาอ่อนดิเขาเรียกว่าเกี่ยวข้าวเขาใช้มีดเกี่ยวข้าวนั่นดูครับคนสติปัญญาเนี่ยครับ
เออเฮียเฮียเฮียเกี่ยวป่ะเฮีย
จะเรียกกู ก็ Minecraft มันไม่ได้ใช้อ่ะ
ใช้พี่
อ้าว ไอสัตว์
เฮียเฮียเฮียเกี่ยววะเฮียเกี่ยววะ
เกี่ยวเกี่ยว
เกี่ยวอะไรเกี่ยวเบ็ด
อ๋อ เกี่ยวอะไรวะ
เออใช่ตกปลาทุกวันเลยพี่
เออโตไอ้เหี้ยอ๋อตกใจ
เฮียเกี่ยวอะไรเนี่ย เฮียเกี่ยวอะไรวะ
เออเออมึงก็ไม่เกี่ยว
มึงก็มึงก็มึงก็เกี่ยวอะไรนั้น
มึงไม่เกี่ยวเสือก
เอ้า
เสือก
เกิดอะไรทำมาอยู่ดีๆตอนแรกเหมือนลมเฮียตอนนี้กูกลายเป็นขี้เลย
เออ
เขาบอกว่าเป้าหมายเป็นพุ่งชนกันนั้น
อ่าแน่นอน
ชนมึงคนเดียว
ใช่
อันนี้เขาเรียกไม่ชนเขามีไว้ให้ยำ
ชนคนเดียว
เหยียบกูสมิธเลยเฮีย
นี่นะครับก็
เดี๋ยวนะแดน เก็บยังอ่ะเก็บของยัง
พี่เราได้ข้าวมาทำไมเราไม่ไปไว้ที่บ้านเราต้องไปเราต้องไปไว้ที่ฟาร์มข้าวอะจะได้สม
อ้าวมันมันคือยุ้งฉางเข้าใจป่ะ
ยุงฉางไม่จบ
คือ เวเวลาเราไอ้นั่นน่ะเกี่ยวข้าวอะไรเสร็จแล้วเนี่ยเราจะต้องเอากองฟางเนี่ยมารวมกองวางไว้ไม่เคยเห็นบ้านนอกเหรอ
เหรอพี่ ผมจริงๆนะเว้ยพี่อันนี้เอาตามตรงเลยพี่ บ้านบ้านบ้านยายผมเนี่ยพี่ต่างจังหวัดเนี่ยคือ แม่งไม่รู้อ่ะ ผมอยู่กับยาย ผมอยู่กับยายเขาเกี่ยวข้าวเก็บเก็บเข้าโกดังก็ไม่ได้เรียกว่าไม่ไม่รู้ว่าเขาไม่เคยเรียกว่ายุงนะผมไม่ไม่รู้เหมือนกันว่ะ
มันเป็นภาษาไทยโบราณ
เหรอ
เออ
เวลา
เอาไม่รู้เหรอ
เวลาเวลาเวลาแบบ เวลาผมไปต่างจังหวัดอย่างเงี้ยยายยายเขาจะเลี้ยงเอาผมไปต่างจังหวัดแล้วตอนเด็กผมไปอยู่บ้านยายใช่ไหมพี่ โอ้โห
ไม่ใช่
นี่ผมเล่าพี่พี่ไม่ต้องไอ้นี่ เออนี่ผมเล่านี่ผมเล่าผมผมเล่าให้คน
<laughs> เอาถาม ถามว่าใช่ป่ะ
พี่พี่ไม่อยากฟังแต่ผมเชื่อว่าคนดูบางคนเขาอยากฟังพี่
อ่าเอาก็ฟังไปดิ
เออนะครับตอนตอน
โอเคถ้าใครไม่อยากฟังก็ไม่เป็นไรฮะข้ามไปเลย
ปิดปิดแม่งเลยปิดแม่งเลย
เออปิดแม่งเลย
ปิดแม่งเลย
ปิดแม่งเลยนะครับ นะครับก็
ผมให้เวลาปิดสามวินะฮะ
ก็ ก็ไปบ้านยายพี่มันถึงถึงฤดูเกี่ยวข้าวอ่ะถึงแบบหน้าเกี่ยวข้าวของเขาอ่ะพี่ เขาจะเกี่ยวข้าวแล้วเขาจะใช้ลงใช้รถใช่ป่ะเสร็จแล้วผมก็จะเอาด้วยไอ้ไปนั่งรถแทรกเตอร์อ่ะ นั่งเสร็จใช่ป่ะ
อ่าฮะ
เขาเกี่ยวเสร็จปั๊บผมมันก็จะมีข้าวฟาร์มข้าวกองกองกันไว้ด้วยพี่ ผมก็จะไปนอนเล่นแล้วก็ไปทำอุโมงค์เล่นเว้ย
เออนั่นแหละ
เขาเรียกว่าฟาร์มเออทำอุโมงค์เล่นนอนเล่นในนั้นนะแม่งโคตรโอ้โหแม่งไม่มีคำว่าร้อนนะพี่สบายเย็น
แล้ว ใช่ป่ะแล้วก็หลับไหลหายไปเลย
เออแล้วก็ฟาร์มแม่ง
สักพักหนึ่ง
แม่งก็ปิด
สัก
แล้วก็
เฮ้ย
พักไปก็ไป
หายไปในกองยา
เฮ้ยพี่รู้ว่าพี่รู้ว่าผมผมเคยแบบหลับในในยุ้งข้าวอ่ะในยุ้งฟางมันไม่ได้ยุ้งข้าวมันไม่ใช่ยุ้งข้าวมันเป็นแบบ
อันนั้นกองฟาง
เออกองฟางแล้วแบบมันฟางมันปิดแล้วยายผมหาไม่เจอพี่
<laughs> ไปแจ้งความเลยอะ
แจ้งความ
เออคือคือคือนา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 ใหญ่มากพี่แบบโหเจ็ดสิบสี่ไร่อ่ะพี่เฟิร์ส
โอ้
แล้วแบบเขาเกี่ยวกันแบบมันก็มีหลายกองไงเฮ้ยผมว่าเรานอนก่อนไหมจะได้เช้า
อืมปาปาปา
โอเคครับเราก็จะเอาทรายเอาไว้เผาเฮ้ยมีเนื้อในนี้นี่หว่า
ไปนอนไปนอน
อ่าดูไก่ดูไก่
กี่หลุมอะมีเนื้อ
เหนื่อยแล้วใช่ไหมเฮียช่วงนี้เป็นไรเนี่ย
เนื้อเอากี่หลุม
น้องบางคนไม่รู้น้องบางน้องบางคนเขาไม่รู้นะครับว่าหลุมคืออะไรอันนี้ผมขอพูดตามตรงนะครับหลุม
พี่วินช่วงนี้แม่งแบบ มัน
ว่าทำไมถึงรุ่นพี่เขาชอบเล่นแบบบอสเอากี่หลุมกี่หลุมอะไรเงี้ยมันมันคือกัญชา
มันหมายถึงการตีกอล์ฟครับคือการตีกอล์ฟ
มันมันคือ มันมันมันไม่ใช่มันคือเอาจริง
จะตีกี่หลุม
เด็กทุกคนเขาก็รู้เว้ย มันมันคือกัญชาครับแล้วแบบกัญชาก็จะแบบ เวลาแบบคนเมาอะไรเงี้ยก็เฮ้ยมึงดูดไปกี่หลุมแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็คือวันนี้ผมไม่เคยดูดแต่แต่ผมได้ยินกับเพื่อนเพื่อนหลายๆคนที่ผมรู้จัก
เออ
ไอ้แดนเร็วๆ
ดูดแล้วไม่ดีนะบอกไว้ก่อน
พี่วินใช่ไหมไม่ได้สุขภาพนะฮะแต่ว่า
ไอ้แดนอยู่ไหนไอ้แดนมึงแดน
ไอ้แดนมึงดูดกี่หลุมเนี่ยตอนนี้มึงอยู่ไหน
ไอ้เฟิร์สเราพี่เฟิร์สเรานอนกันเดี๋ยวพี่นอนเลยนอนเลย
นี่นี่นอนตรงนี้ใช่ไหม
อ้าวคนละอ้าวคนละ
นอนตรงนี้นอนนอนนอนตรงนี้นอนตรงนี้อ่า
อ่าอ่า
นอนด้วยกันเหรอฮัลโหล
โอ้พี่เร็วพี่ skeleton มารีบนอน skeleton มารีบนอน
นอนไม่ได้
กูนอนแล้วกูนอนแล้ว
โอ้ย
นอนนอนนอนไม่ได้ถ้ามอนอยู่ใกล้ๆไม่ใช่เหรอเฮีย
โอ้นี่ยายนอนได้แล้วนี่ไง
นอนได้แล้วนี่มันกำลังเดินมาเว้ย
วอ
อู้
แล้วเมื่อไหร่เราจะมีปืนวะเนี่ย
อู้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  โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยว ซีที่เรามีปืนที่เหรอใจเย็นนะ
ก็ DayZ ไงลง mod DayZ ไปด้วย
ยังไม่ลงพี่
ยังไม่ได้ลง
อ้าว
เออ
อ้าวกูลงไว้แล้วอะ
พี่โดนไปกี่หลุมเนี่ย
พี่มากี่หลุม
นี่พี่กินตีกี่หลุมเนี่ยสิบแปดหลุมใช่ไหมพี่นี่กัดเอาแบบ
แปดหลุมบูรากูนด้วย
บุร
ลบยี่สิบเอ็ดอะเอามา
บุรกุลคืออะไรวะพี่
นะสนาม
มันเป็นโอ้เฮียไปอยู่ไหนมาเนี่ยปังยากเฮียเคยเล่นปะ
ไม่เคยเล่นปังย่าเหรอ
ไม่เคยพี่ไม่แก่ไง
อ้าว
มันไม่ได้แก่มากเลยเฮียสมัยที่ยังจีบแบบมีผู้หญิงมาจีบอยู่อะเฮียสมัยนั้นนะ
ไม่เล่นโอ้โหไปไว้ดีนะครับแปลไว้เดนนะครับเล่นบางยาคุณมอสาวนะท่านผู้ชม
เออใช่
ใจเย็นใจเย็นกำลังแบบไม่อยากจะเล่นนะแต่มีคนบอกเล่นหน่อยเล่นหน่อยเขาก็ซื้อของให้
เออแล้ว
สุดท้ายไง
แล้ววันนี้เราจะทำอะไรอ่ะ
วันนี้นะครับ
บวกสามสิบ
เราจะมาทำบ้านแล้วเสร็จสักทีพี่มันหลาย part แล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรื่อง Miltank มัน
ตอนนี้เราเอากระจกใช่ไหม
เราต้องรีบทำบ้านพี่เออใช่ถูกต้องเพราะเดี๋ยว Miltank มันออกมาตอน
อ๋อทำกระจก
Miltank ผมออกเลยออกมาเมื่อไหร่นะพี่ ทางบ้านโล่งเงี้ย
บ้านพัง
ทางบ้านโล่งเงี้ยพี่จริงๆถ้า Miltank ถ้าเราอยู่ในบ้านอย่างเงี้ย Miltank ทำอะไรเราไม่ได้พี่เพราะถ้าเราไม่ออกไปสู้มันอะ ออกไปสู้เมื่อไหร่ปั๊บก็คือตูมตามตูมตามมีการได้เสียเลือดเสียเนื้อแน่
อ๋อเสียเนื้อ
อืมเสียเนื้อ
เฮ้ยมันมันแพง
เฮ้ย
เฮ้ยไม่ดีไม่ดีเก็บเก็บเก็บอย่าอยู่ในบ้านไว้
นะเว้ย มันแพงนะเว้ย
เฮ้ย
ไม่คุ้ม
โอ๊ย โอ๊ยเลื่อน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 รถเลื่อนรถเลื่อนรถ
ยอมตายเสียเนื้อ
โอ้โหแม่งกูกูไม่สู้มึงละกูไม่สู้มึงละ
ตามมีบ้านเป็นกระจกเสียเสียไงพี่วะเวลามีไอ้นั่นน่ะ Miltank Slenderman มาอย่างเงี้ยใช่ป่ะมันปาเข้าทะลุ
มันจะวาเข้ามา
มันปาทะลุเข้ากระจกบ้านได้อะพี่
อ๋อ
กระจกนี่แตกหมด
รอบๆนี้มีซอมบี้เก้าตัว
พี่เฟิร์สไปเอากระจกมา craft แล้วมาวางหน่อย
อ้าวกระจกเผาเสร็จแล้วเหรอ
เผาอยู่เผาอยู่นะไม่ต้องเสร็จหรอกมันเอามาทำได้เลยมาช่วยกันวาง
เผาเนื้อ
เฮ้ย พี่เด็กเขาเด็กเขาเด็กเขาดูอยู่พี่ก็
เออเผาเนื้อเผาอะไรกิน
เล่นเล่นเล่นจัง
ก็แน่นอน เขาชอบเขาชอบกินเนื้อแล้วมีความสุข
โอ้ย
เอ้าไปกินบาร์บีคิวพลาซ่ากินอิ่มแล้วมีความสุขไหมฮัลโหล
เออพี่มีวันนี้มีวันนี้มีวันนี้พี่เออผมวันนี้ผมเล่าให้ฟังพี่เฟิร์ส
เออ ไม่ไม่ไม่
เฮ้ยเอาแดนแดนก็ได้แดนก็ได้
อ่ะ
แดนปังเหรอ
เอาแม่ แดน
พี่วิน
เราเรามาเราอ่ะ
จำได้ไหมว่าหน้าบ้านพี่มีตู้เย็นปะไปไปไปเปิดตู้เย็นกินน้ำกันเถอะ
วันนี้พี่เฟิร์สที่ผมถ่ายรูปลงลงเฟซบุ๊กใช่ป่ะ
อ่าไม่ใช่
เออ เฮ้ย
<laughs>
อ่ะเราอ่ะเราอ่ะ
เออวันนี้ผมไปกินไปกินไอ้นี่ข้าวแฟนเออแล้ว
อ่า
แล้วไอ้นี่เว้ยผมไปผมว่าดูราคาอาหารเนี่ยคือแบบกินกันแค่สองคนมันคงไม่เกินห้าร้อยหรอกเต็มที่ก็หกร้อยอ่ะไม่เกินห้าร้อย
อ่าอ่าอ่า
เพราะสมมติผมกินกับแฟนก็ประมาณหกร้อยใช่ป่ะก็วันนี้ก็
โดนไปกี่พันล่ะ
โดนไปพันหนึ่ง
น่ะเห็นนะเพราะว่ามัน มันไม่ถูกนะเว้ย
ไม่
มันไม่มันแพงมันสั่งเป็นชุด
พี่ไม่ให้ผมสั่งสั่งไอ อะไรแต่ว่าที่มันเป็นอาหารญี่ปุ่นอ่ะจานหนึ่งประมาณร้อยแปดสิบแล้วก็เห็นเห็นเนื้อเนื้อราคาร้อยแปดสิบพี่
อ๋อ
แต่ผมไปดูแล้วก็ดูผิดพี่ เนื้อมันราคาสามสามร้อยแปดสิบ
เออมันสั่งเป็นชุดไอ้พวกนั้นน่ะของพวกนั้นน่ะ
พี่ สามร้อยสิบไม่ว่าแม่งมีแค่สามชิ้น เป็นเนื้อเป็นเนื้อมีเดียมแร
เออใช่
ผมก็โอเคผมก็ไม่ซีเรียสอะไรเพราะผมก็เออคือก็ไม่เป็นไร
ใช่ คนมีตังคนมีตังฮัลโหล
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่
เป็นยูทูบเบอร์คนมีตัง
ไม่ใช่ไม่ใช่ ก็คือแบบเฮ้ยกูกินเนื้อสามชิ้นในราคาที่แบบสามร้อยแบบ ไปได้ไงอะไรเงี้ยแบบสามร้อยคือแบบกินข้าวกะเพราได้ตั้งหกจาน <laughs> ผมมาเทียบกับกะเพราไง
อ๋อก็เทียบกับกะเพรา
คือแบบเนื้อมันอร่อยแหละพี่แต่แบบ มันไม่ได้ที่แบบ มันไม่ได้แบบที่เราจะกินแล้วแบบมันจะอิ่มท้องอะเข้าใจไหมแบบ คือถ้าอันผม
คือมันกินเอาอร่อยอ่ะพูดง่าย
เออเอาง่ายอะผมเป็นคนชอบกินสเต็กมากเว้ยแล้วเวลาผมกินสเต็กหรือกินเนื้อเงี้ยนะครับผมจะ หั่นชิ้นบางๆเพื่อแบบ ลิ้มรสของของเนื้อ พี่เฟิร์สกระจกแผ่นเล็กๆกระจกแผ่นเล็กๆดิเอาแผ่นใหญ่ทำไม
ๆรู้ป่ะตอนนี้พี่หิวมากเลย เอาครับไงวะแผ่นแผ่นเล็ก
ครับหกช่องหก หกช่องหกช่อง
ๆหกช่องเหรอ
เดี๋ยวเราพาไปทัวร์บ้านแดนกับบ้านเปรมนะครับ
อ๋ออ๋ออย่าเพิ่งเป็นร้อนในเจ็บปากอ๋อ
เรื่องของมันเนี่ยฮะ
บ้านผมไม่มีอะไรเลยนอกจากไฟ
เป็น Heartrocker ร้อนในทีมงานร้อนในอะ
อย่าลืมเป็นร้อนในกันนะครับ
<laughs>
โอ้ยทรมานใจเหลือเกินน้ำตาจีไหล
เดี๋ยวพี่ทำไอ้อะไรวะขนมปังให้นะ
โอเคพี่พี่ต้องไปเก็บข้าวนะ
ก็เก็บข้าวแล้วมาทำขนมปังเนี่ย
กล่องคราฟน่าจะมาวางตรงนี้ใกล้ๆหน่อยนะไม่มีกล่องคราฟอ๋อนี่ไงกล่องคราฟตรงเสา
นาปังไงไอ้เขาเรียกอะไรนะ
นาปีนา
เขาเรียกนาอะไรนะ
นาปี
ปังนาปี
เออนาปีนาปัง
นาปีนาปัง
อ่ะพี่เฟิร์สเล่าเป็นความรู้หน่อยพี่นาปีนาปังคืออะไรครับพี่เฟิร์ส
โอเค
คือนาปีเนี่ยเขาจะทำ
ปีละครั้ง
อ่า
ปีละครั้ง
ปีละครั้งส่วนนา
อืม
ส่วนนาปังเนี่ย
ปังเนี่ยเขาทำทุกสามเดือนป่ะ
ใช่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 
ถ้านาปังคือนาที่แม่งใช้ไม่ได้แล้วอันนั้นนาพัง
ไม่นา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  นา
เหรอ
โอ้ย
<laughs> เหี้ยดูความเหี้ยของมุกคนเราแล้วฮะ
กูรู้ว่าจะไม่มีใครแก้ได้เพราะมุกกูล้ำเกินต้องแก้ด้วยตัวเอง
ล้ำล้ำเส้นเนี่ย
ล้ำเส้นนะเด็
แล้วความเป็นมนุษย์ไปทางออทิสติกที่เล็กไม่เล็กกูว่าใหญ่
อ่ะต่อ
โอเคเอาความเอาความรู้ป่ะนะครับนาปิงนาปังคืออะไรพร้อมยังครับ
จบแล้ว อ่ะพร้อมแล้ว
ถ้าไม่มีความรู้นะ
มันเขาเรียกว่านาปีเว้ยนาปีกับนาปรังปังปังปังเหรอมันมันปอปลา
นาปรัง
มันปอ
นาปรัง
มันปอปลารอเรือไม่หันอากาศแล้วก็งองูนะครับ
ใช่ใช่ ใช่ถูกต้อง
เออคือ
อ่ะ
ไอ้เหี้ยกลัวผิดว่ะ
มันถูกแล้วถูกแล้วก็คือ
เอาง่ายๆนานาปังอ่ะมันไม่ใช่มันมันคือการปลูกปีหนึ่งข้าวได้หลายหลายหนแล้วกัน
อืมเป็น
คือนาปัง
อืม
นาปังก็คือแบบ
นาปังทำทำนาระยะสั้นส่วนนาปีอ่ะ
อ่ะ คือบอกว่านานาปังคือการปลูกข้าวนอกฤดูครับทำทำเฉพาะในฤดูที่แบบ
อ่าใช่
มีน้ำแบบน้ำหมักอะฮะแบบจนมากเกินไปแบบมีน้ำที่เยอะอะนะครับ
น้ำขังอ่ะเขาเลย
เออ
น้ำขัง
ทำน้ำ แล้วน้ำขังไงเขาก็ต้องทำน้ำขังอยู่แล้ว
อืม
น้ำขังยังไงน้ำขังก็คือดิน
เออ
เอาง่ายๆมันมันคือข้าวมันคือข้าวไม่ไวต่อแสงอะเอาง่ายๆนะครับมันคือข้าวที่แบบไม่ไวแสงอะเข้าใจไหมพี่
เหนียวมันทำให้น้ำไม่ได้
เออประมาณนั้นแหละ
อ่า ซึ่งแบบเป็นซึ่งซึ่งเขาบอกว่าซึ่งเป็นข้าวแบบที่ออกตามตามอายุอะของมันอะไม่ไม่ว่าจะปลูกปลูกเมื่อใดอะอะไรอย่างเงี้ยพี่แบบพอครบรอบก็คือเกี่ยวเกี่ยวเลยอะเข้าใจใช่ปะ
อะไรคือการไวแสง
ใช่ถูกต้อง
คือไม่ต้องแบบรอหนึ่งปีหนึ่งคือแบบแบบแบบแต่ละที่แต่นาแต่ละที่จะไม่เหมือนกันครับนาแต่ละที่จะแบบปีหนึ่งก็แบบจะปลูกได้แค่ครั้งหนึ่งเพราะอะไรแบบน้ำไม่พอที่มันแห้งแล้งเกินไปอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วจะจะปลูกได้แค่ปีละครั้งนั่นเอง
อ่าใช่ถูกต้อง
และการที่จะตะ
เฮ้ย
อะแล้วเวลาที่เวลาที่เขาปลูกนากันอย่างเงี้ยนะครับท่านผู้ชมเขาจะมีทำไมถึงเขาต้องมีตะแต่ละที่คุณสังเกตไหมว่าทำไมต้องมีบ่อน้ำต้องมีบ่อน้ำแบบเยอะๆอะแต่ละที่ทำไมต้องมีคือเขาเอาไว้เก็บน้ำเพื่อเอาไว้ปลูกข้าวกันครับถามจริงว่า
อ๋อนี่ไง
เสียงอะไรวะคือถามจริงว่าถ้าเราไม่มีไม่มีพวกชาวนาหรืออันนี้ครับเราบอกเลยว่าเราไม่มีข้าวกินนะท่านผู้ชม
ถูกต้อง
จริงๆพวกเราต้องขอบคุณขอบคุณชาวนานะครับจริงๆนะ เรา เราไม่ได้แบบว่า เอาข้าวนำจากคุณจงภูมิใจว่า เราไม่ได้ซื้อข้าวต่างประเทศเข้ามากินนะเว้ยจงภูมิใจตรงนี้ด้วย
เออมันเลยราคาถูกไง
ใช่คุณที่มีคุณเลยคุณเลยกินข้าวเอาง่ายคุณเลยกินข้าวที่แบบทิ้งขว้างกันอ่ะไม่เสียดายข้าวที่แบบแล้วถ้าคุณคุณคือผม ผมรู้ดีเว้ยผมโตมากับยายแล้ว ยายผมเป็นชาวนาเอาตรงพี่ ยายผมเป็นชาวนาเลยเว้ยแล้วผมเห็นแบบยายกับตาปลูกข้าวอย่างเงี้ยใช่ป่ะแล้วแบบตาผมบอกเลยว่า
อืม มันลำบากไงนะ
ผมบอกเลยว่าคือยายผมสอนนะว่าแบบข้าวทุกเม็ดเนี่ยคือแบบยายเก็บเหนื่อยนะอะไรชาวบ้านนะ จะบอกเลยว่า ชาวบ้านนะครับแต่ละแต่ละที่เว้ยพี่ ผมบอกเลยแต่ละแต่ละที่จริงๆนะผมเห็นมากับตาเว้ยว่า
อ่ะฮะ
เวลาเขาเก็บเกี่ยวข้าวพี่ทั้งหมู่บ้านจะมาช่วยเก็บเกี่ยวกันเว้ย
เพราะมันเยอะมาก
ไม่แบบสมมติปีนี้อ่ะเก็บข้าวของบ้านนี้ก็ไปช่วยกันเก็บอ่ะพอถึงหน้าฤดูนี้อ่ะรอบนี้ถึงข้าวของบ้านยายผมก็เขาทุกเขาก็มาช่วยเก็บเหมือนเป็นเป็นการแลกเปลี่ยนกัน
อ่าฮะ
และผมบอกเลยว่าผมอยู่บ้านนอกเว้ยพี่ตอนที่ไปกับยายเอาจริงว่าอยู่บ้านนอกจริงๆ
อ่าฮะ
คือมาอยู่กับยายแล้วแบบ
อ่าฮะ
พี่เชื่อไหมตังค์แทบตังค์แม่งใช้แค่วันละสิบบาทอะ
เอาโหทำไมมันใช้น้อยขนาดนั้นวะ
ไอ้รถไอติมมาซื้อตามบ้านนอกคือ รถไอติมมาถึงจะซื้อไว้พี่เอาจริงๆแบบมันไม่ค่อยแบบมันจะต่างต่างจะไปต่างประเทศตลอดเลยวะ คือบ้านนอกบ้านนอกคือแบบพี่แบบรถเขาจะแบบเป็นเข็นรถเข็นมาขาย
<laughs> ต่างจังหวัด อ่ะฮะ
เออเสร็จแล้วแบบ ปลาก็ไม่ต้องซื้ออะพี่เข้าใจปะปลาก็จับเอา ผักก็หลังบ้านเออถูกมะม่วงก็สวน มะพร้าวก็ปีน
ก็วันๆก็อยู่ตรงนั้นน่ะ
เออนั่นแหละแม่งอยากกินกระปงกระปอมก็ไปจับคือผมไปอยู่นู่นคือ ผม ผมแต่ผมพูดอย่างเงี้ยการผมเป็นคนพูดอีสานนะพี่ เข้าเข้าใจป่ะ
อ๋อ
ใครด่ากูบ้านนอกก็ได้ไม่เป็นไรนะครับแต่ผมก็ตอนนี้ถามว่าผมพูดได้ไหมผมพูดไม่ได้แต่ผมพอพอฟังออก คือ มันคือผมไม่ได้ไปเกิดมาตั้งแต่ที่นั่นพี่เฟยเข้าใจว่าคือแบบ ยายเขาไปเลี้ยงอะแล้วพอเลี้ยงอยู่เลี้ยงหลายๆเดือนอย่างเงี้ยเราก็แบบ
ก็กลายเป็นคนอีสานเลย
ไม่คนอีสานเราซึมซับพี่เขาเรียกว่าเราซึมซับ
อ่าซึมซับวัฒนธรรม
ซึมซับแบบการพูดอะไรของเขาว่าเขาพูดยังไง แล้วแบบเฮ้ยเข้าใจว่าเวลาพี่อยู่ต่างต่างที่ต่างถิ่นอย่างเงี้ยพี่จะพูดภาษาบ้านกรุงกรุงเทพก็ได้เขาก็ฟังได้แต่บางคนเขาฟังฟังไม่ได้ฟังไม่ออก เราก็เฮ้ย
อ่าฮะ
เมื่อเราอยู่ตรงเนี้ยเราก็ควรจะปรับไอภาษาให้ของเราเนี่ยให้เหมือนกับของเขา เราจะได้แบบฝึกตัวเองมาด้วยตอนนั้นผมไม่รู้อะไรอยู่ดีผมว่าพี่ เออเกิบคืออะไรเกิบก็คือรองเท้าเออเขาก็สอนผมอย่างเงี้ยเอาว่าเออพี่เดี๋ยวผมใส่เกิบแป๊บอะไรเงี้ยผมก็ตอนนั้นผมเด็กมากอนุบาลเลยพี่
อ่าฮะ
เออเรียน
งงงๆอยู่
เออพี่เกิบคืออะไรครับเออ นู่นนี่นั่นคืออะไรเออผมก็เรียนจากที่นั่นมาแบบเยอะๆมาก เอาจริงๆนะ ควายอ่ะเอาจริงไม่ใช่คำที่ด่านะเขาเรียกว่าควย นะครับต่างบ้านนะครับตอนที่เขาผมเรียก
เออ
นะครับมันไม่ใช่คำหยาบ
งงเลย
นะครับอันนี้คือผมผม อันนี้ชีวิตระยะยาวด้วยนะมันมันคือเรื่องจริงถ้าใครอยู่ต่างจังหวัดจะรู้ดีนะครับ
อ่าใช่
คือเรื่องนี้ผมก็ไม่เคยบอกใครผมก็บอกใน part นี้เลยคือผมก็โตมากับ ชาวนาเอาง่ายๆคือผมเป็นลูกเป็นหลานอ่ะเออเป็นหลานแบบหลานยายอ่ะก็คือหลานชาวนาครับไม่คิดจะอายเลย
ครับ
เออนะครับก็แบบมีข้าวกินแบบ คือมันสบายเว้ยพี่เฟิร์สมันมันสบายแล้วผมภูมิใจนะภูมิใจที่แบบ
อ่าฮะ
เออแบบบ้านแบบยายเป็นอย่างนี้อ่ะคือแบบเขาไม่ใช้เงินฟุ่มเฟือยครับ เอ่อบ้านก็เย็นตื่นมาเช้าเย็นสบายตื่นมาก็ คือมันเป็นชีวิต
แทบไม่ต้องเปิดแอร์
คือคุณถ้าคุณอยู่กรุงเทพนะครับแล้วคุณได้ไปสัมผัสต่างจังหวัดจริงๆสักปีหนึ่งแบบอยู่นั่นสักปีหนึ่ง เอาสักสักเอาสักสิบห้าวันก็ได้ นะครับคุณจะรู้เลยว่าต่างจังหวัดนี่คือแบบ ไม่แทบไม่ต้องใช้ตังค์เลยเอาง่ายเหมือนพี่เฟิร์สแบบเคยไปต่างจังหวัดว่าแบบไปปั๊บเขาแทบไม่ต้องไปขับรถซื้ออะไรกันเลยหลังบ้านอะไรอย่างเงี้ย
สบาย
เออ
มีมีมีหลังบ้านหมด
เออนะครับ
เออ
คือเขาจะพอเพียงมากๆนะครับ คือคุณจงภูมิใจไว้นะว่า ประเทศเราขึ้นชื่อเรื่องข้าวมากปลูกข้าวเป็นระดับต้นๆตอนตะก่อน เราใช้คำว่าประเทศไทยปลูกข้าวระดับหนึ่งเลยก็ได้ครับ แต่ตอนนี้ผมบอกเลยว่าอะไรอะไรมันก็เปลี่ยน
อืม ไม่ได้มันเปลี่ยนไปหมดแล้ว
อะไรอะไรอะไรมันก็เปลี่ยนไม่ใช่ประเทศไทยที่ปลูกข้าวเป็นที่หนึ่งแล้วครับ เพราะทำเพราะทำไมครับ
เออ
บ้านเรายังเป็นอย่างนี้กันอยู่เลยครับยังยังอันนี้เขา
ยังขัดแย้งกันอยู่
ยังขัดแย้งกันอยู่แล้วก็แบบชาวนาเขาแบบ โดนเอาเปรียบ
เขาก็ลำบาก
โดนเอาเปรียบอะพี่เอาง่ายๆโดนเอาเปรียบเลยแบบ
เออ
ข้าวปลูกแทบตายครับแบบ คุณคิดนะเว้ยแบบปลูกโหแบบโคตรเยอะอะ ได้ตังค์ไม่ไม่กี่หมื่นครับ คุณคุณ
ใช่
คุณ
ตันหนึ่งราคาไม่กี่บาทเอง
คุณเอาง่ายๆแบบข้าวเยอะๆนะ โดนโดนไอ เอ่ออะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ
นายหน้าเขาเรียกว่า
อ่าพ่อค้าคนกลาง
พ่อค้าคนกลางอะไรแบบโดน
พ่อค้า
กดซะ
นู่นโดนนี่กดกันอีกนะครับกว่ามาถึงคุณคุณกินข้าวในราคาที่แพงแต่ชาวนาได้ราคา สี่ห้าบาท สิบบาทเองนะครับ
เฮ้ย เฮ้ยแต่บ้านยายผมสบายนะบ้านยายผมเป็นเกี่ยวนาแล้วขายเอง เกี่ยวข้าวขายเอง
มัน เขาเกี่ยวข้าวขายเขาเกี่ยวข้าวขายกันเองทุกคนแดน
เออเกี่ยวข้าว
ไม่ไม่อันนี้ขายตรงเข้าบริษัทเลยมันได้
มันเป็นมันเป็นแต่มันเป็นแต่ละที่บางที่ต้องรับเหมามันไม่เหมือนกันเว้ย
อ๋อ
อันนี้ต้องบอก
เฮ้ยเดี๋ยวนี่ให้ความรู้นะฮะใครที่สนใจแบบไม่ต้องผ่านนายหน้าคือไปที่โรงสีของเอ้ยโรงข้าวเลยแบบโรงบริษัทอย่างเงี้ยมันจะโอเคกว่าเว้ย
ใช่
ไม่ไม่มึง
บ้านผมก็ทำ
ไม่ไม่แต่ก่อนมันไม่มีไง
อ่ะตอนนี้ไง
ก็หมายถึงตอนนี้ก็หมายถึงแต่ก่อนไง
เออประมาณนั้นแหละ
เออต่อต่อ
นะครับก็มัน มันมันลำบากอะเอาง่ายๆคือ ข้าวเม็ดหนึ่งกว่าจะมาให้พวกคุณกินได้แม่ง คุณคิดง่ายอะ ข้าวจานหนึ่งอะคุณคิดว่าชาวนาต้องตากแดดกันกี่นาทีอะ กว่าจะไปสกัดให้ข้าวเป็นเม็ดสีขาวๆกว่าจะเกี่ยวกว่าจะปลูกกว่าจะ ทำปล่อยน้ำให้เข้านากว่าจะ
ก็ทำทั้งวันอ่ะ
ดูดูน้ำเยอะไปไหมน้ำเยอะไปเดี๋ยวข้าวจะเน่าอะไรคือแบบคุณจงภูมิใจนะครับที่แบบคุณได้กินข้าวอ่ะของประเทศตัวเองอ่ะ
กู กูเจอ creeper ไอสัตว์
<laughs> บายคิปเปอร์พิสัตเฟิร์ส พี่เฟิร์สออกไปไหนวะ
เชี่ย
เฮ้ยเฮ้ยพี่ บ้านพังปะวะ
ไม่พังไม่พังอยู่ข้างนอก เออ
โอ้ยบ้านเปรม ไม่เป็นไรเฮ้ยทำไม creeper มันทีเดียวระเบิดเลยวะ
เว้ย นั่นแหละ
มันไม่มันไม่ชาร์จเลยอ่ะมันตู้มเลยอ่ะ
มันมันมันมาถึงเมืองตุ้มเลยอ่ะ
เออ
มันเจอหน้าปุ๊บมันตูมเลยอ่ะตีไม่ทัน
โอเคป่ะไปนอนนอนกันพี่นอนกันได้เช้าได้พาทัวร์บ้าน
อ่ะไปไป
ถือว่าบ้านเราเสร็จแล้วเนี่ยสุดยอดแต่เฟอร์นิเจอร์ยังไม่เข้ามาเลย มาป่ะ
อ่าโอเคโอเค
บ้านเราแม่งใหญ่มากนะครับแต่สักพักวางเฟอร์นิเจอร์แม่งก็หมดแล้ว
อ่ะ อ่ะทำบ้านอ่ะปีนขึ้นแล้ว ยกเดี๋ยวตอนนี้มันยังไม่ได้ทำไม่นั่นเลยนี่ไอเขาเรียกอะไรวะ
แบ่งห้องแบ่งอะไรใช่
ห้องนอน ห้องนอนเออแบ่งกัน
อ่านอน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 
นะนอนนอนข้างหน้าคนดังด้วยกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดกันแป๊บหนึ่ง
เฮ้ย เดี๋ยว part หน้าเราจะมาให้ความรู้เรื่องเรื่องเรื่องอะไรกันดีพี่เราต้องแบบ
เรื่องบ้านดีกว่า
เรื่องสร้างบ้าน
เพราะว่าเรา
เอาความรู้เรื่องสร้างบ้านเลยใช่ป่ะแบบ
เรา เรากำลังสร้างบ้านเออ
แบบว่าบ้านนี่เกิดในยุคอะไรอะไรอย่างงี้โอเคป่ะ เอาว่าเอาว่า
เอา
เออ
เอา
ฮะ
ความรู้
วิธีการสร้างบ้านก็พอละ
วิธีการสร้างบ้านมันง่ายมันมันง่ายๆพี่
ไม่ไม่ง่ายนะคนคนคนเรียนมาจะรู้เลยว่ามันไม่ง่าย
รู้รู้อันนี้รู้แต่ถ้าอธิบายเป็นภาพผมว่าทุกคนยากยากที่เขาจะรู้จริงๆเรา
เออ อ๋อโอเค
part หน้าเราจะมาดูประวัติเราจะมาดูกันว่าว่าบ้านมันกำเนิดมาได้ไงอะไรคือบ้าน นะครับเดี๋ยวพวกผมจะไปศึกษาความรู้เรื่องบ้านมาให้นะครับแต่อย่างแรกเราไปดูไปพาทัวร์บ้านก่อน
อ่าโอเคโอเค ตัวบ้านก่อนอ่าโอเค
part นี้ถือว่าได้ความรู้จากเรื่องนาประสบการณ์อะไรกันไปแล้วกัน
โอเค
นะครับ อ่า
สาระแม่งมีอยู่จริงว่ะฮัลโหล่
ใช
เฮ้ยวันนี้ได้สาระหลายเรื่องนะตั้งแต่เรื่องอะไรนะ
มึงอ่ะไม่มีสาระเลย
ยอดกัญชามีเรื่อง ไม่คือกำลังตั้งใจฟังเลย
เริ่มตั้งแต่กัญชา
ตั้งแต่กัญชาควายควายเออนั่นแหละควายโอเค
คุณรู้ไหมครับว่านะครับ ทำไมนักศึกษาเนี่ยแบบ ต้องแบบศึกษาเรื่องข้าวมาให้ชาวนาคือเขาต้องการพัฒนาเหมือน รู้จักข้าวฟงข้าวแฝดไหมครับรู้จักข้าว ไอ้นู่นไอ้นี่ไหมคือ
ข้าวกล้อง
นั่นแหละครับ นะครับก็คือแต่ละอย่างข้าวแต่ละอย่างปลูกไม่เหมือนกันนะปลูกลำบากนะเว้ยนี่คือบ้านของของเปรม นะครับ
นี่บ้านเปรมโอ้โหแม่งสวยว่ะ
ข้าว ใช่แม่งดูบ้านเราไปแบบแต่มันฟังมันวางเฟอร์นิเจอร์แม่งแม่งก็หมดนะพี่ ขึ้นมาแม่งบ้านมีแค่นี้ลงหมด หมดแล้ว
เออแม่งบ้านแม่งมีแค่เนี้ย <laughs> เออมีระบงระเบียงเออเอาวางระเบิดไว้เลยปะ
ไปดูบ้านแดนมา
วาง ที เอ็น ที ไว้ข้างใน
โอเค part หน้าเราจะมาพูดกันถึงเรื่องสร้างบ้านว่าบ้านกำเนิดมาได้ไงนะครับ นะฮะ
ใช่ลาลิน poverty อะไรพวกนั้นน่ะ
เรื่องเรื่องนี้จะให้พี่เฟิร์สเป็น
เอ้ยเอ้ยเดี๋ยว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 เฮียเฮียเจาะจงดีกว่าถ้าบ้านเกิดได้อย่างไรมันเกิดตั้งแต่สมัยอีดุกดำบรรพ์ที่ว่าคนแม่งอยู่ในถ้ำแล้วพอแม่งอยู่ในถ้ำเสร็จแม่งก็เริ่มออกมาทำในการแบบ
เอ้า ก็ใช่ไงมันคือสาระเออ
ก็ใช่ไงก็อันนั้นไงสาระไง
แต่บอกเลยว่าหน้าที่นี้ครับจะยกให้พี่เฟิร์สเล่า
อ๋อ <laughs> ลำบากกูอีกพี่เฟิร์สได้กล่าวไว้
แม่งเลย
นะครับพี่เฟิร์สเป็น
คิดเองคิดเองกูทำ
พี่ พี่เฟิร์สเป็นเด็กเนิร์ดนะฮะเราต้องให้พี่เฟิร์สเล่า
ใส่แว่น ใส่แว่นแล้วก็โดนหลายหลุมก็เป็นเด็กเนิร์ดแหละนะ
<laughs> โดนหลายลุมเลยเหรอวะโอ้โหกูนี่บูดดูดเป็นบ้องเลยฮัลโหล
โอเค นี่บ้านนี่บ้านแดนเนี่ย
อ่านี่บายแดนโอ้แม่ง
แม่งขึ้น
ไม่มีอะไรเลย
มีน้ำ
ขึ้นก็ลำบากอยู่แล้ว
น้ำเป็นบันได
มึงใช้บันไดเถอะ
เออบันไดเหรอวะไอ้เหี้ยแม่ง
เอ้ยถ้าทำสี่ด้านมันทำไม่ได้มันทำไม่ได้สี่ด้านอ่ะไม่สวย
ใช้น้ำปีนขึ้นเลย
โอ้ยพี่เฟิร์สลงพี่เฟิร์สลง ข้างบนมันมีอะไรกั้นไหมวะ
ลงเหอะ มันมีไอ้ golden stone อยู่อะ
ไฟจะทำไฟทำไมเหรอ
อ๋อ มันตีกูอีก
อ๋อมีแค่สองชั้น
ใช่มีสองชั้น
แล้วเราไปพังบ้านเขา
ยังไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเลย
เออไปทำไปไปพังบ้านมันเนี่ยทำไมวะ
พี่เฟิร์สอะ เราอยาก
เดี๋ยวพี่
อ่ะ เอามามาเราดัดแปลงบ้านมันดีกว่า
พี่เฟิร์ส
ได้ป่ะ
พี่เฟิร์สอะ ไม่ได้ดัดแปลงพี่เราจะขึ้นไปดูกันเฉย
อ่ะ อ๋อ
อืมเฉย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  แต่บ้านกูหายไปครึ่งซีกแล้ว
ลงไงวะเนี่ย
พี่เฟิร์สลงเลย
ลงไงวะเนี่ย นี่
นี่พี่เฟิร์สอย่าทุบนี่นี่
อ๋อโอเค
<laughs> กูว่าละ
อ๋อไอมีสวิตช์ด้วยเฮ้ยเอาปิดปิด
เออ เดี๋ยวดิ
ปิดปิดปิด <laughs>
ถ้ากูกลับเซิร์ฟแล้วอะไรแม่งขยื่นนิดนึงกูจะไปขยื่นบ้านมัน
บางคนบางคนบอกว่าเออ
เอ้ยไม่ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
พี่เฟิร์สมีคนถามว่าซีรีส์บีดไม่เล่นแล้วเหรอพี่ซีลงซีรีส์บีดไม่ไม่เล่นแล้วถามว่าเล่นไหม
ว่า ไม่เล่นละ
เดี๋ยวกลับไปเล่นครับนะครับ save หายนะครับ
เออ
หายเพราะใคร
ไอพี
เพราะเฮียพี <laughs> คนถามว่าทำไมพี่โบ๊ทไม่เล่นกับพีแล้ว
<laughs>
บอกเลยนะครับว่า เวลาไม่ตรงกันครับพีตอนนี้พีเปิดเทอมแล้วนะครับมัน เวลาไม่ตรงกันพีมันก็เรียน
ใช่ใช่
คือ
พีมันเรียนมหาลัย
มันมืด
มันตรงข้ามกัน
เอาง่ายๆครับ
แล้วก็
มันมันมืดเช้า
มันอยู่อเมริกาด้วย
ใช่มันมืดเช้า มันบ้านมันเช้าบ้านเรามืด เอาง่ายๆ
อืมใช่
เช้ามันก็เรียน พอตกพอตกมืดปั๊บบ้านเราเช้าเราก็ไปทำงานกันทำนู่นทำนี่กัน
เออ
มันก็
ใช่
อืม
ก็คือไม่มีเวลาอะไรที่ตรงกันนั่นเองครับ
ถูกต้อง เวลามันจะไม่ตรงกันต้องรอมันปิดเทอมอ่ะ
โอเคมาจบดีกว่าพี่ โอเคนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ครับ
อ่ะ
subscribe นะครับ เพื่อติดตามข่าวสารของพวกเราทั้งสามคนนะครับ ก็ไปติดตามช่องพี่เฟิร์สด้วยนะครับแดนยังไม่ทำช่องแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยว่ากันแล้วกันนะครับ
<laughs>
แล้วก็อย่า part หน้าครับ เราจะยกหน้าที่ให้พี่เฟิร์สนะครับ เป็นคนเล่าเกี่ยวกับประวัติของว่าบ้านกำเนิดมาได้ไง โอเคปะ
โอเค โอเค โอเค
แล้วจะวางให้มันลุกทำไมวะพี่ เก็บด้วยนะ เก็บด้วยนะ โอเคครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย